สวัสดีครับ FC และผู้ติดตามชมช่องไร่นายพลหรือนายพล Channel นะครับ คืนที่ผ่านมาครับก็ตกหนักเบาๆหนักๆเบาๆครับ เกือบทั้งคืนนะครับ ผลพวงก็คือเป็นเช่นนี้ครับ อันนี้ก็ถือว่ายังไม่มากเท่าไหร่นะครับ ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับน้ำนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นผลพวงจาก พายุยางิหรือเปล่าที่กำลังออกข่าวที่ท่วมชาวภาคเหนือภาคอีสานตอนเหนือนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ พี่น้องชาวไทยครับช่วยๆกันนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ต่อครับสู้ๆนะครับ วันนี้มีโอกาสมาให้ปลาครับ บรรยากาศที่เห็นก็คือเป็นแบบนี้ครับ เริ่มมาอีกแล้วครับ แปะๆมาจะมาอีกหรือเปล่า ถ้ามาอีกก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะว่าทางให้น้ำไหลสะดวกครับ นี่มาดูครับ ปลาของผมเขาจะ ตื่นเต้นเป็นกรณีพิเศษหรือเปล่าครับไม่มั่นใจครับ ดูในสระใหญ่ครับ ตื่น ขึ้นมาเล่นน้ำเป็นว่าเล่นนะครับ ส่วนใหญ่เป็นปลาตะเพียนปลานิลครับแล้วก็ปลาธรรมชาติ จะขึ้นมาครับ บรรยากาศก็เริ่มแปะๆมาบ้างแล้วครับเนี่ย เริ่มมาบ้างแล้วครับ วันนี้มีโอกาสนะครับ มาดูความเจริญก้าวหน้านะครับ ความก้าวหน้าของเขานะครับ สำหรับปลา ที่อยู่ในสระใหญ่นี้ ถามว่าผมให้หัวอาหารบ้างไหมตอนนี้ ผมก็ให้บ้างไม่ให้บ้างครับ เพราะว่าผมถือว่าโตแล้วก็เลย ไม่ให้ ทุกครั้งทุกคราวไปครับ แต่ที่ผมให้ทุกครั้งทุกคราวไปก็คือปลาในกระชังครับ เพราะว่าผม เลี้ยงเอาไว้นะครับ กระชังนี้โตแล้วครับ พร้อมจับได้แล้วครับ ตัวโตมากเลยครับ ก็ตัวนี้จะให้หอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่ที่เกิดจาก การที่น้ำไหลผ่านที่เปิด ช่องทางไว้ไหลไปว่าหอยเชอรี่มันจะมาตกค้างเยอะครับเขาจะมากองกันก็ จะมาจับไว้แล้วก็จะมาทุบๆกองๆแล้วก็เอาให้กระชังนี้ครับกระชังนี้นะครับ ปลาดุกที่ ให้มาโดย หอยเชอรี่ครับ จะโตเร็วนะครับ จะโตเร็วมากเขาจะกินครับโตเร็วนะครับ ส่วนกระชังนี้ผมจะให้ เพิ่งเลี้ยงได้ประมาณ2 อาทิตย์นะครับ ก็หัวอาหารใหม่ๆประมาณ 2-3 ที่แรกก็จะ บีบให้ครับแช่น้ำในนี้นะครับ แช่ในนี้นะครับ ใส่แล้วก็แช่น้ำในนี้แล้วก็ประมาณ20 นาทีก็บีบให้มันเละๆครับ ก็โยนให้ครับ โยนให้ครับ เพราะว่าเคยมีประสบการณ์คือนำมาเลี้ยงใหม่ๆปรากฏว่าใช้หัวอาหารเม็ดอย่างนี้ครับ โยนให้เลยครับ ตายครับ ตายเป็นว่าเล่นครับ ตายประมาณเกือบ100 ตัวนะครับ ก็เลยไปศึกษาข้อมูลจาก YouTube นะครับ จากคุณครู YouTube ก็เขาบอกวิธีการว่า ให้บีบแล้วก็ให้ โยนให้ก่อนประมาณ สัก เกือบ2 อาทิตย์นะครับ ก็ว่าให้มันปรับสภาพได้ครับเพราะว่า ปลาตัวเล็กครับ ปลาดุกตัวเล็กเขาเอาเราให้อาหารเม็ดอย่างนี้ไปเลยมาเลี้ยงปุ๊บ ให้อาหารเม็ดนี้ไปเลยโยนให้เลย มันไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นระบบ เนื่องจากตัวเล็กระบบการขับถ่ายมันไม่ดีคือถ้าเขากินอาหารเป็นเม็ดนี้1เม็ดนี่ครับกว่ามันจะย่อยได้ครับ มันใช้เวลาแล้วก็เหมือนกับคนเราท้องอืดครับพอท้องอืดไปมันก็ มันจะระบายไม่ทันระบบ ภายในระบายไม่ทันก็ ถ้าเป็นปลามันก็ความอดทนมันก็จะยากหน่อยมันก็จะทำให้ ตายได้นะครับอันนี้ก็ เลยนำมา ประยุกต์ใช้กับตัวนี้ก็ได้ผลครับ แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ตอนนี้ที่เห็นนี่ก็คือประมาณ2 อาทิตย์กว่าแล้วมั้งครับนี่ ที่ ผมโยนให้อย่างเงี้ย ก็วันนี้เพิ่งโยนให้วันแรกครับคือให้อาหารเม็ดอย่างเงี้ย ที่ผ่านมาก็คือจะบีบให้ครับบีบให้เละๆนะครับแช่น้ำแล้วก็บีบเลยแล้วก็โยนให้ครับ มันเหมือนกับรำอย่างเงี้ย เขาจะมากินเอาแต่ตอนนี้ ดูแล้ว ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับก็เลยมาเนี่ยครับ ส่วนสระใหญ่ตัวนี้ก็คือ ถ้าหัวอาหารที่ผมนำมามันมีเหลือบ้างผมก็จะโยนให้ครับ ก็จะโยนให้ ในสระใหญ่ครับสระใหญ่ตัวนี้ส่วนใหญ่จะหาผักบุ้งตามที่เกิดตามท้องไร่ท้องนามาดึงรากแล้วก็มาโยนให้ครับเลี้ยงผสมปนเปกันได้ครับ นอกจากนั้นก็มีเพิ่มก็คือนำมาเพิ่มคือปลากดเหลืองครับก็นำมาเลี้ยง ส่วนปลาบึกก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามี17ตัว ก็เลยเอามาเพิ่มอีก3ตัวให้เป็น20นะครับก็ลองรอดูต่อไปนะครับ หลากหลายสายพันธุ์ครับ หลักใหญ่ก็คือปลานิลปลาตะเพียนครับ ปลานิลปลาตะเพียนที่เห็นอยู่นี่ผม เมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วก็ซื้อพันธุ์มาอยู่ครับซื้อมาปล่อยประมาณ ชนิดละ200ตัวครับก็โอเคครับ ก็มีล้มหายตายจากไปบ้างเนื่องจากว่าในนี้เป็น แหล่งรวมศูนย์ปลานะครับปลาดุกปลาช่อนอยู่นี่หมดนะครับ ก็อาจจะ เล็ดลอดเป็นอาหาร ของกันและกันไปบ้างครับ เพราะปลาดุกปลาช่อนเป็น ประเภทปลากินเนื้อนะครับ เราจะกินเนื้อนะครับ แต่นี้ ปลาตะเพียนปลา นิล ตัวโตมากแล้วครับ เขาก็เลยเล็ดลอดไปได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรเพราะตอนนี้เต็มเลยครับ หลังจากนั้นมาไม่เคยซื้อพันธุ์นะครับก็คือ เวลาจับ ก็จะ เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้ประมาณ อย่างละประมาณ 20-30 ตัวอย่างนี้นะครับปล่อยต่อครับ เอาลูกเอาหลานเต็มอีกครับ นี่เลยพามาดูครับ อาหารก็ให้บ้างไม่ให้บ้างก็ให้เขาหากินตามธรรมชาตินะครับ อาหารของเขาคือหญ้ามันจะเน่าพอเน่าปุ๊บเขาก็จะกินอย่างนี้นะ เนี่ยครับ เสร็จเขาหมดแล้วครับ อันนี้ก็เลยเอามาให้ดูครับ มาดูความก้าวหน้าครับ เนื่องจากที่ไม่ได้มานานครับสำหรับคลิปนี้เช้านี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ FC